สมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากรมทหารพรานที่ 21 ลงพื้นที่เยี่ยมเยียน บำรุงขวัญ และตรวจสุขภาพครอบครัวกำลังพลในพื้นที่ชายแดน คุณจิตติมา นวลมณี ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากรมทหารพรานที่ 21 นำคณะนายทหารฝ่ายอำนวยการ สมาชิกสมาคมแม่บ้านหน่วย ร่วมกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลค่ายศรีสองรัก และชุดแพทย์เคลื่อนที่ ลงพื้นที่จังหวัดเลย เพื่อปฏิบัติภารกิจด้านการบำรุงขวัญ ส่งเสริมคุณภาพชีวิต และดูแลสุขภาพของครอบครัวกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดน ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญในการสนับสนุนผู้เสียสละที่อยู่เบื้องหลังภารกิจพิทักษ์ความมั่นคงของประเทศ ในครั้งนี้คณะได้เข้าเยี่ยมเยียนครอบครัวบุพการีของกำลังพลที่อยู่ในภาวะพิการทุพพลภาพจำนวน 2 ราย พร้อมมอบเงินช่วยเหลือสงเคราะห์ เครื่องอุปโภคบริโภค และสิ่งของจำเป็น เพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน รวมถึงสร้างกำลังใจให้รู้ว่าหน่วยงานยังคงดูแลและยืนเคียงข้างเสมอ ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลค่ายศรีสองรัก ได้ให้บริการตรวจสุขภาพเบื้องต้น ตรวจวัดสัญญาณชีพ ประเมินภาวะสุขภาพ และให้คำแนะนำการดูแลตนเองในระยะยาว เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต และเสริมความมั่นคงทางสุขภาพแก่ครอบครัวกำลังพลอย่างครบมิติ การลงพื้นที่ครั้งนี้ไม่เพียงสะท้อนความห่วงใยจากผู้นำและครอบครัวทหารเท่านั้น แต่ยังตอกย้ำบทบาทสำคัญของสมาคมแม่บ้านทหารบก ในการเป็นพลังสนับสนุนที่มั่นคงให้แก่กำลังพลและครอบครัวทั้งด้านจิตใจ สังคม และสุขภาพ โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างความเข้มแข็งจากภายใน นำไปสู่การปฏิบัติภารกิจปกป้องชายแดนและความสงบสุขของประเทศชาติอย่างมั่นคงและยั่งยืน